สำหรับตัวอย่างที่2นะคะนักเรียนจงหาผลลัพธ์ของโจทย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ตัวส่วนนะคะติดตัวแปร a กับ b ดังนั้นเงื่อนไขของโจทย์นะคะก็จะต้องสติ๊กนิดนึงว่า a ต้องไม่เท่ากับ0และ b ต้องไม่เท่ากับ0ค่ะนักเรียน และเราก็พิจารณาที่โจทย์เลยนะคะ และถ้าเราวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ2วงเล็บเนี่ยนะคะเป็นการหารกันค่ะนักเรียนค่ะ ขั้นแรกนะคะในการหาผลลัพธ์นะคะ เราจะต้องดูว่าระหว่างวงเล็บ2วงเล็บนี้นะคะเป็นการหารกันแล้ว เราก็มาดูที่วงเล็บที่เป็นตัวตั้งก่อนนะคะ ว่าภายในตัวเศษหรือตัวส่วนมีฐานซ้ำกันหรือไม่ ซึ่งภายในตัวเศษนะคะไม่มีฐานซ้ำกัน และภายในตัวส่วนก็ไม่มีฐานซ้ำกัน จะต้องพิจารณาระหว่างเศษกับส่วน ซึ่งมีฐานซ้ำกันค่ะนักเรียน ฐาน A กับฐาน A และฐาน B กับฐาน B นะคะนักเรียน เรามาเริ่มหาผลลัพธ์กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ยังจะมีวงเล็บคลุมอยู่ เพราะว่าเรายังติดลบ3ซึ่งเป็นเลขชี้กำลังอยู่ข้างนอกวงเล็บนะคะนักเรียน แต่วงเล็บใหญ่ของเราจะยุบเป็นวงเล็บเล็กแล้วค่ะ เพราะว่าตัวส่วนจะไม่มีแล้วนะคะนำสมบัติการหารของเลขยกกำลังมาใช้ในการแก้ปัญหา ฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันค่ะ ดังนั้นนะคะฐาน A นะคะก็จะได้เลขชี้กำลังคือ2ลบ3คูณกับฐาน B ก็คือ1ลบกับลบ4ค่ะนักเรียน แล้วทั้งหมดนะคะ ยกกำลังลบ3หารนะคะ ตัวส่วนของเรานะคะ เราก็พิจารณาเหมือนเดิมค่ะนักเรียน เราก็มาพิจารณาที่ตัวหารนะคะ ภายในตัวเศษค่ะนักเรียน ก็ไม่มีฐานที่ซ้ำกันนะคะภายในตัวส่วนก็ไม่มีฐานที่ซ้ำกัน เราจึงพิจารณาระหว่างเศษกับส่วนค่ะ ก็คือ A กับ A ค่ะ ฐานซ้ำกัน ต่อไปนะคะ B กับ B นะคะ ฐานซ้ำกัน เราก็จะมาดูนะคะว่าตัวหารตัวนี้นะคะ ก็ยังมีวงเล็บอยู่นะคะ เพราะว่าข้างนอกยังติดเลขชี้กำลังเป็น 5 อยู่ค่ะนักเรียน ก็จะได้ A ยกกำลัง1ลบกับลบ3 1 ตัวนี้มาจาก A ยกกำลัง1ซึ่งเป็นตัวเศษนะคะ คูณกับ B ยกกำลังลบ1ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง5ค่ะนักเรียน ตรงนี้นะคะเป็นลบ3นะคะนักเรียน จากนั้นค่ะเราก็หาผลลัพธ์ภายในวงเล็บก่อนค่ะนักเรียน บวก2ลบ3เครื่องหมายต่างกันให้นำไปลบนะคะ3ลบ2เหลือ1ค่ะ เครื่องหมายตอบตามตัวมากก็คือลบ1คูณกับ b ซึ่งตัวนี้วงเล็บนะคะชนกันอยู่ก็ต้องเปิดก่อนค่ะ ลบคูณลบได้บวกนะคะนักเรียน ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้1บวก4เป็น5ค่ะ แล้วทั้งหมดก็ยกกำลังลบ3อยู่นะคะ ตัวส่วนนะคะก็จะเป็นฐาน a หาผลลัพธ์ของเลขชี้กำลังของฐาน a กันค่ะ 1 ลบกับลบ3 ลบคูณลบได้บวกนะคะ เปิดวงเล็บก็1บวก3ได้4ค่ะนักเรียน คูณกับ b ยกกำลังลบ1ลบ2ได้ลบ3นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง5ค่ะนักเรียน จากนั้นค่ะเราก็มาพิจารณาว่าระหว่างตัวเศษกับตัวส่วน เอ๊ะมีฐานซ้ำกันนี่ แต่ระวังค่ะนักเรียน เรายังติดลบ3ซึ่งเป็นเลขชี้กำลังของวงเล็บตัวเศษนะคะ และ5ซึ่งเป็นเลขชี้กำลังของวงเล็บตัวส่วนนะคะนักเรียน ก็จะได้ว่า a ยกกำลัง3มาจากลบ1คูณลบ3ลบคูณลบได้บวก1คูณ3ได้3ค่ะ b ยกกำลังลบ15มาจาก5คูณลบ3บวกคูณลบได้ลบ5คูณ3ได้15นะคะ ส่วนด้วย a ยกกำลัง20ค่ะนักเรียน b ยกกำลังลบ15นะคะ20มาจากไหน4คูณ5ได้20นะคะ แล้วก็3คูณ5ได้15แต่3เป็นลบ5เป็นบวก เครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบก็ได้ลบ15ค่ะนักเรียน เราก็จะมาพิจารณาว่าระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนมีฐานซ้ำกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะใช้สมบัติการหารเลขยกกำลังค่ะ ฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังไปลบกันค่ะนักเรียน เราก็จะได้ a ยกกำลัง3ลบ20นะคะ คูณ b ยกกำลังลบ15ลบกับลบ15ค่ะนักเรียน จากนั้นเราก็จะหาผลลัพธ์ของเลขชี้กำลังนะคะ ฐาน a จะยกกำลังอะไรนะคะ บวก3ลบ20เครื่องหมายต่างกันให้นำไปลบค่ะ ก็จะได้17นะคะนักเรียน แล้วเครื่องหมายตอบตามตัวมาก 20 มากกว่า 3 20 ติดลบนะคะ คูณด้วย b ยกกำลังอะไรนะคะ เราจะต้องเปิดวงเล็บก่อนค่ะ ลบคูณลบได้บวกนะคะนักเรียน ก็จะได้ว่าลบ15บวก15 เครื่องหมายต่างกันให้นำไปลบ15ลบ15จึงเหลือ0ค่ะนักเรียน ก็ได้ b ยกกำลัง0นะคะ ซึ่งอะไรก็ตามยกกำลัง0ยกเว้น0กำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1นะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะก็จะตอบ a ยกกำลังลบ17หรือทำเลขชี้กำลังเป็นบวกโดยใช้สมบัติของ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ค่ะ ก็จะได้เศษ1ส่วน a ยกกำลัง17ค่ะนักเรียนเป็นคำตอบ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กระบวนการของ2ตัวอย่างก็เหมือนกันค่ะนักเรียน คือการนำสมบัติต่างๆของเลขยกกำลังมาประยุกต์ใช้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนฝึกฝนความรู้นะคะ โดยฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะนักเรียนสำหรับใน EP นี้นะคะ คุณครูก็ฝากแบบฝึกหัดไว้ด้วยกัน2ข้อค่ะนักเรียน เป็นการนำสมบัติต่างๆของเลขยกกำลังมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหานะคะและถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือว่า ติดขัดปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดสามารถสอบถามคุณครูได้โดยตรงในช่องทางไลน์ส่วนตัวนะคะนักเรียนค่ะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนสามารถส่งแบบฝึกหัดมาให้คุณครูตรวจนะคะทาง QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะนักเรียนแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ